โอ้ลูกเขียดเหลืองยังมาอ้วนแท้นี่ ลูกเขียดเหลืองตัวอ้วนลึก
ลายทหารได้ลายจุดได้
เอองามเนาะ เหลือง
ปิ้งเสพไรแม่ขายมัน
นี่พี่น้อง ลูกเขียดเหลืองเนี่ยพี่น้องอันนี้นะ แต่ว่าโตแบบโตอ้วนโตใหญ่ขนาด
ก็มีแล้วก็เสียกัน
เรือไป
จะปล่อยปลาบ่จะดาว
โอ้ย ปล่อยนะ
ปีนี้ก็เขายังละปล่อยฝนตกเล่งนี่แหละ
เอออันเดียวอันที่นะฮะ
อืม
เด็ดเนี่ย
เดินไปใส่จีว่า โอ้หมักหอยหน่อยหลายเนาะ
มันคือปิดไว้เลย
ไม่ได้ปิดได้
บอก
นี่ให้พี่น้องเบิ่งกำนี้
มือ
บ่เห็นนั่นต้องเอามาผิดทางหน้า
อย่าดอกมันบ่ไรก็ดอก
จับเอาแบบนี้
ได้ขี้ต้มว่ะ
ต้มก็สร้าง ลุยป่าหญ้านี่
มีแมงดาบ่
บ่ดอก
โอ้คือได้หลายแถวบัดนี้
เพิ่นส้นป่าหญ้าเนาะ
โอ้ยบ่ได้กระโตน
โอ้ เกือบแม่นเอาถิ่ม พี่น้องถ้าเฮาสอนแบบนี้นะ เขาเรียกว่าไม่ยังฮะ สอนแบบอนุรักษ์นะแม่ค่ะ ถึงเฮาสิถึงเฮาสิอันนี้แต่ว่ามันก็บ่เบิดเนาะถึงเฮาสิสอน หลายคนเท่าใดมันก็บ่เบิดพี่น้อง แม่ยังอันนี้ <laughs> คือได้คือถืออันนี้มาพี่น้อง โอ้ย
ปลา
ถือถุง
ปลาเท้า
ถือถุงเท้า โอ้ย
ถึงข้าวกับว่า
ถุงเท้าบาดใหญ่เลย โอ้ยไผผัดมาถิ่มฮอดถุงเท้า
ปลาเท้า
สอนลูกกบบ่พอเด้อ สงสัยเพิ่นสอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใจหายฟาดถุงเท้าลงหนอง
บ่แม่นบ่เขาสงสารเฮาเลยเขาเอาถุงเท้าไว้
แต่ตอนนั้นมันด้วยเอา จะข้าวข้าวแล้ว
หรือว่าได้หลายแล้วเฝ้าเมื่อบ่ ถุงเท้าก็บ่เอาบ่
มันออกแล้วแหละฮะบ่เห็น
ยายไก่น่ะห้อยคันกินเลย
เป็นอย่างไรเลย
โอ้ไล่มา
โอ้ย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  เซ
เฮ็ดก็เด้อลำบากเลย
โอ้
คันบ่
ยาอะไรเถอะ
อ๋อ
อือ
ไปเจอมักเลย
โอ้
ไปเจอมักก็เด้อ
ยายก็อยู่ทั่วมันเนยอย่างทีนู่นเลยห้องยายไก่กันเลย ให้มีลอง
เออ
โอ้ยหยุดพ่อหยุดเจ๊
เดือไปจะมามากิน อะไรเด้อ กินสัตว์
อย่าไป
ยายเอาหนักกินเลย
มากิน
โอ้
กันลูกพวก
เอ็มหอยายจ้ะค่ะ
แอม
อืม
ดีกว่าดีกว่าหาบุญบัตรเนาะ จ้าบัตรกลับ
มากินกระดูกมากินก็ทำมันมากินเลย มากินกำนัน
มันก็หินธรรมดาอยู่ดีเอ็มเฉยๆเชื่อเอ็มเลยยาย
เออ
ถ้าเราบุกก็กลัวเลยกลัวเลย
มากินค่ะ
เออคนมันก็ทำให้
เยอะผักเตียวอย่างที่บุ บุตะบัดเลยบุ ลงลงไปเสียหรือที่ได้ที่ลูก
อืม
ผักเตียว
อยากจะขวดนะ
อืม
หอมรึกเลย
เฮ้ยหายายตาจะลีตาเรากัน
โอ้ยฮะมากินไม่ได้ บัดสัก ยอดจะเนาะยอดเลย มันก็ยอดเสียอันใจในไร ก็ตา
พอดี พอดีอันเมื่อจุ
จะก็ยอดสองสามมือ คือกาคือกาคงไหม อ้าบุดเสียสั่ง
อีแซงนู่นกีระเบอ
เห็นนักกินค่ะ
อืม แฟนด่าฮะด่า
โปโมสยายที่
ฮะ
โปโมทำ
ไก่เปิด อัดเดอะปุตลิงโก อัดเดอะอัน ตึงเดอะคันตีตะลิงโกงน่ะไปอันเจอที่เจอ ตาจะดู
เลยมอง
และมอง มองเหมาะกับอีตา
โรเจียงจ่อ
เออ
ราเชียง
เลยอื้อ
ตาตะลิงกี่เลย
จ้า
เอา สี่ครอ สี่ครอที่เป่า สิบเป่า แล้วกล้วยกี่จ่าโปนอาจอกี่หก <laughs> แม่
ที่อะไรเหตุดู จะนอนแค่นางจีบ จะไปลำได้นะ
โคยลงไปหมายโคยโอนาโจ
ว่ามีเพื่อน
อาจอกำรวยยาย
เออสิ
รวยกับพลึกกับพลึกเลยนะ
ด้วย
มึงสิไงละบากเบะกับเรียงนุ
เออเนี่ยละ
แล้วกล้วยปัจจาบันเทือบัด ไปสิไงบากเบะหี
เออ
ที่ให้เจ้าบากระโดดทั้ง
ตั้งไว้หั่นบ่
อืม